ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องด่วนนะครับโดยล่าสุดในกระทรวงมหาดไทยโดยปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับได้มีหนังสือด่วนที่สุดแจ้งไปยังทุกจังหวัดทุกอำเภอทั่วประเทศนะครับให้งดในเรื่องของการออกใบอนุญาตการจัดให้มีการเล่นการพนันทุกประเภทนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับวันที่สามสิบธันวาคมหกสามปลัดกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือเรื่องการอนุมัติอนุญาต จัดให้มีการเล่นการพนันตามกฎหมายว่าด้วยการพนันในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับโดยส่งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้การป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับจึงขอให้จังหวัดและอำเภองดออกใบอนุญาตการจัดให้มีการเล่นการพนันชนไก่กัดปลาชกมวยแข่งม้าชนโคและไพ่ผองไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยกระทรวงมหาดไทยจะได้แจ้งให้ทราบส่วนกรณีเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตที่ดำเนินการออกใบอนุญาตจัดให้มีการเล่นการพนันชนไก่กัดปลาชกมวยแข่งม้าชนโคและไพ่ผองไทยไปแล้วขอให้แจ้งกับผู้ที่ได้รับอนุญาตข้างต้นงดจัดให้มีการเล่นการพนันดังกล่าวนะครับและให้กวดขันจับกลุ่มผู้ลักลอบจัดให้มีและผู้เข้าเล่นการพนันที่ไม่ได้รับอนุญาตทุกประเภทอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับนี่ก็เป็นในรายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือสั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอทั่วประเทศนะครับ ว่าให้งดในการออกใบอนุญาตการเล่นการพนันทุกประเภทนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ